เปิดบุญเบิกทรัพย์นะโมโอมรวยเร็วนะโมโอมรวยเร็วนะโมโอมรวยเร็วฉันเป็นคนโชคดีดวงดีแฟนเพจทุกคนทุกท่านเป็นคนโชคดีดวงดีอภิมหาเศรษฐีแห่งความโชคดีคือแฟนเพจทุกคน เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เรารู้สึกว่าชีวิตเรามีความสุขมีความสบายใจผลลัพธ์ของความสุขและความสบายใจครับสะท้อนไปถึงผู้ที่มีบุญ คนมีบุญครับความหมายของคำนิยามคำว่าบุญก็คือความสุขและความสบายใจเอาแบบเข้าใจง่ายนะครับนะและเมื่อไหร่ที่เรามีความทุกข์เรามีความไม่สบายใจเกิดทุกข์ใจเกิดเศร้าใจครั้งใดก็ตามอาจารย์ชัดอยากจะแนะนำให้พวกเราได้ใช้คำแผ่เมตตาด้วยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเถิดครับจะได้ช่วยข่อมเกลาจิตใจของเราให้ความหม่นหมองใจความทุกข์ใจความไม่สบายใจใดๆก็ตามค่อยๆผ่อนนะครับผ่อนลงนะครับบรรเทาลง ด้วยคำที่แผ่เมตตาแต่ความหมายของความแผ่เมตตานะครับสิ่งที่ชัดเจนมากที่สุดคือเราต้องรู้จักเราต้องเข้าใจความรู้สึกของตัวเราเองแล้ว นะอันนี้คือความตั้งใจนะครับ ที่รู้สึกว่าเหมือนเคยแจกทุเรียน นะเคยพูดไปหลายครั้งแล้วเหมือนแจกทุเรียนอ่ะวันนั้นไปซื้อทุเรียนแบบเกิด อยาก ถูกหวยอยากแจกทุเรียนไปซื้อมาได้100 กว่าลูกอะครับแล้วทุเรียนอะลูกนึงอะมันหลายร้อยใช่ไหมแฟนเพจทุเรียนบางช่วงก็ลูกเป็นพันอย่างเงี้ย นะทุเรียนอะ ลูกนึงเป็นพัน เคยไปซื้อทุเรียนมาแจก100 กว่าลูก เราคนลูก200 ลูกประมาณเนี้ยแจกแล้วมันได้ไม่ทั่วถึงกันเนาะเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะให้ทั่วถึงกัน แล้วบางทีแจกทุเรียนไปครั้งนั้นแจกทุเรียนไปแล้ว ส่งหลายวันกว่าจะถึงแฟนเพจบางคนไม่ได้กินอีก นะครับเละ <laughs> ทุเรียนเละอีกไม่ได้กินอีกนะก็เลยเปลี่ยนใจเปลี่ยนความคิดกันใหม่กับอาจารย์เคว่างั้นเราเอาเงินที่เราจะซื้อพวกเนี้ย เราเอาไปซื้อแล้วเอามาทำให้อย่างนี้ดีกว่าเนาะ โอเคครับวันนี้อาจารย์เคไม่ได้มาอาจารย์ชัดเองก็ ทักทายแฟนเพจเนาะแล้วก็พูดคุยกันนะครับวันนี้ถือโอกาส เปิดให้คนที่ยังไม่ได้จองได้จองกันเนาะและเดี๋ยวอาจารย์เคมานะครับนะวันสองวันนี้จะสรุปชุดให้ทั้งหมดว่าชุดที่แฟนเพจได้ไปแล้วนะครับ เหลือตัวไหนบ้างอ๋อแฟนเพจใครยังไม่ได้เลขเดี๋ยวให้ก่อน ใครยังไม่ได้เลขนะครับเดี๋ยวอาจารย์ชัดขอขึ้นให้ ยังเหลือชุดที่4นะครับยังเหลือชุดที่4นะครับสำหรับ ชุด3ชุดนะครับ3ชุดของอาจารย์เคนะครับ3ชุดของอาจารย์เคคือชุดนี้นะครับชุด2ตัวอาจารย์เคยังไม่ได้ตัด8หางยังไม่ตัด5หางนะครับอันนี้เพิ่งให้ตอนนี้ให้อยู่ที่3ชุดนี้นะครับแล้วก็3ตัว นะครับ3ตัวสุดปังอาจารย์เคก็คือ581 703 098นะครับระวังกระดกเป็น068นะครับแล้วก็ ชุด2ตัวก็คือตามนี้นะครับอาจารย์เคได้ให้ไว้ตามนี้นะครับเหลือชุด3ตัวเด่น เหลือชุด3ตัวเด่นแล้วก็เหลือเลข2ตัวชุดสุดท้ายพร้อมตัด5หางนะครับ ต้องส่งวันเดือนปีเกิดไปด้วยไหมคะส่งครับต้องส่งให้แอดมินนะครับไม่ต้องส่งในไลฟ์สดนะครับส่งในช่องแชท Messenger ให้แอดมินนะครับ ฉันเป็นคนโชคดีดวงดีขอบคุณครับช่วงนี้ไม่ได้ร้องเพลงให้แฟนเพจฟังเลยอยากที่จริงอยากร้องเพลงมากเลยนะครับอยากร้องเพลงให้แฟนเพจฟังมากเลย นะครับแต่ช่วงนี้ Facebook แบบเข้มงวดกับเรื่องลิขสิทธิ์มากๆนะครับ Facebook เข้มงวดกับเรื่องลิขสิทธิ์มากๆนะครับอาจารย์ชัดเองก็เลย ร้องเพลงไม่ได้เลยช่วงนี้นะครับนะจริงๆอยากร้องเพลงให้แฟนเพจฟัง นะครับหลายหลายไลฟ์สดแล้วที่มีคนขอเข้ามาว่าร้องเพลงให้ฟังหน่อยนะครับแต่ก็ Facebook ช่วงนี้เขาเข้มงวดลิขสิทธิ์ปิดการมองเห็น นะครับ ลิขสิทธิ์ติดปิดการมองเห็นคือหลายหลายอย่างมากที่ Facebook กำลังเข้มงวดอยู่เพราะว่าช่วงนี้เขากำลังปรับปรุงนะครับเพราะว่ามีแม่ค้าไลฟ์สดกันขึ้นมาเยอะแล้วก็มีการโพสต์การอะไรหลายๆอย่างนะครับ Facebook เขากำลังปรับเปลี่ยนของเขาใหม่ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าการปรับของเขาบางอย่างบางข้อของเรามันไป ผิดกฎหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็พยายามที่จะเลี่ยงอยู่ครับว่าหนึ่งไม่ร้องเพลงนะครับนะสวดมนต์ยังต้องเปลี่ยนคีย์ใหม่เลยนะครับก็ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับนะให้มันดีขึ้นนะครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น เลขตามนี้นะครับเลขตามนี้นะ ที่อาจารย์เคได้ให้ไปก่อนหน้านี้ก็เลขตามนี้เลยนะครับส่วนคำชะโนดเดี๋ยวคำชะโนด เดี๋ยวขอ3ตัวลงนะครับ แล้วขึ้นคำชะโนด คำชะโนด คำชะโนดนะครับคำชะโนดอยู่ด้านบน ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณเช่นกันครับ พี่ปุ้ยบอกว่าอาจารย์ร้องสักเพลงหน่อยค่ะร้องแบบ อะไร ร้องแบบไม่มีดนตรีก็ได้ค่ะอาจารย์อยากฟังอ๋อพี่ปุ้ยอยากฟังเพลงใช่ไหม ถ้าไม่มีดนตรีเนี่ยไม่รู้จะจำเนื้อได้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวร้องให้ฟัง ถ้าจำไม่ได้จำผิดนี่ขออภัยนะครับ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึง ไหนเห็นไหมพอไม่มีดนตรี คือดนตรีมันเป็นส่วนเสริม